สวัสดีครับแฟนๆช่องลูกหนัง INSIDE ครับอยู่กับผมเจต INSIDE เหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับเอาเป็นว่าวันหนึ่งเนี่ยเจอกัน 3 ช่วง INSIDE เลยนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางของเราด้วยนะครับเอามาถึง INSIDE ช่วงแรกของวันพุธนะครับผมเลือกเอาเกมเวลา 5 โมงเย็นครับฟุตบอลลูวันครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกของญี่ปุ่นกันนะครับนานๆจะได้วิเคราะห์ฟุตบอลญี่ปุ่นทีครับเอาไปเริ่มกันที่คู่ของอวิสปา ฟูกูโอกะอันดับ 14 จากเจลีกนะครับจะเปิดบ้านเจอกับซานเฟรเซ่ฮิโรชิมาอันดับ 3 จากเจลีกย้ำว่าเป็นการเล่นแบบเหย้าเยือนนะครับเกมนี้เป็นนัดแรกครับอวิสปาเนี่ยล่าสุดลงเล่นในลีกนะครับเปิดบ้านชนะซิมิสึเอสเพามา 3-2 นะครับคู่กองหน้าจะเป็นยูยะยามากิชิเล่นกับลูเคียนครับกองหน้าชาวบราซิลครับในขณะที่ซานเฟรเซ่ถือว่าฟอร์มดีมากฤดูกาลนี้ครับอยู่อันดับ 3 ของเจลีกเกมล่าสุดบุกเสมอนาโกย่าแกมปัสมานะครับคู่กองหน้าจะเป็นดักลาสวิเอล่าหัวหอกชาวบราซิลเล่นกับนาซิมเบนคาลิฟากองหน้าชาวสวิตนะครับฤดูกาลนี้เจอกันมาแล้วครบ 2 นัดครับปรากฏว่าซานเฟรเซ่ดีกว่าครับเอาชนะในบ้าน 1-0 เกมเยือนบุกชนะ 3-1 ครับคู่นี้ก่อนเกมเขายกให้ซานเฟรเซ่บุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยเอาง่ายๆถ้าดูจากฟอร์มก็ควรจะเป็นแบบนั้นครับแต่ผมมองว่านี่เป็นบอลถ้วยวิธีคิดทุกอย่างจะเปลี่ยนไปครับซานเฟรเซ่น่าจะมองในมุมของการมาเอาผลเสมอกลับออกไปก่อนแล้วค่อยกลับไปทุบในบ้านดังนั้นเกมแบบนี้เชียร์วิสปาฟูกุโอกะนะครับผมมองว่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในบ้านตัวเองในคืนวันนี้เชียร์วิสปาฟูกุโอกะครับ และเหมือนเดิมนะครับฝากไว้ด้วยครับสนุกมันเร้าใจแบบติดขอบสนามกับ LINE แอดของเรานะครับ IFM 777 รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไปตามกันได้ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ